แก ราตยาและรามีทร มันเป็นฆาตกรที่ฆ่าแม่กูมินทรา และกูมาที่นี่
มินทรา
กูก็ตั้งใจจะมาฆ่ามึงทั้งสองคน
จะเป็นลูกแม่
มึงรีบไปพ้นหน้ากูซะ
เชื่อแม่นะลูก
กูจะปล่อยมึงไป
แม่จำได้
แต่กูจะออกตามหาอีรามีทร ผัวของมึง ไว้กูตัดหัวมันได้เมื่อไหร่
มินทรา
แล้วกูจะกลับมาหามึง
จะกลับมาหาแม่ จะกลับมาเป็นดวงใจแม่ใช่ไหมลูก
กูจะกลับมาตัดหัวมึงอีกคนหนึ่ง
ไม่ได้ ไม่ได้ ลูกแม่
ไอ้ยา ไม่ต้องตามนะ ความจริงทุกอย่างที่รู้มีโอกาสจะเล่าให้มินทราฟังแต่ถ้าไม่อยากตายตอนนี้ไม่ต้องตามมา
มินทราแม่จำได้ จะเป็นลูกของแม่ ลูกจะไปฆ่าพ่อไม่ได้นะลูก
ชมการแสดงกันต่อพี่น้อง
มินทรากลับมาก่อนฟังแม่ก่อนลูก
จะพาทุก